ไปดูเจษฎาโอ้โฮ คุณเจษฎาบอกว่าจะพาไปรู้จักกับภูมิปัญญาที่เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะ
ค่ะ
ผักกระเฉดชะลูดน้ำ
โอ้ นั่นน่ะสิ มันเป็นยังไง
คืออะไร เอาต้องตามคุณเจษฎาไปชมกันค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า กระเฉดชะลูดน้ำหรือว่ากระเฉดหนีน้ำเป็นอีกภูมิปัญญาที่มีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับหนึ่งเดียวที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ว่าแต่ทำยังไงหาคำตอบได้ที่นี่ ฟาร์มกระเฉดชะลูดน้ำกบินบุรีรีสอร์ท เป็นฟาร์มแรกฟาร์มเดียวที่ปลูกกระเฉดในน้ำลึกแทนการปลูกน้ำตื้นเหมือนกับที่อื่นๆก็เลยไม่ต้องก้มๆเงยๆเก็บให้เมื่อยใช้เรือพายเก็บแบบนี้สะดวกกว่านะครับ
ชะลูดน้ำเนี่ยมันก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนี่แหละ บางคนเขาก็เรียกว่ากระเฉดหนีน้ำชะลูดน้ำหรือว่ามันทะลึ่งน้ำขึ้นมา
ขั้นตอนแรกเลือกตัดยอดในกอยาวสักเจ็ดสิบเซนติเมตร
นั่นแหละอ้าว
โอเควางไว้ นี่เพิ่งได้หนึ่งกรัมนะ ครับ
พอได้กำใหญ่มัดตอกรวมไว้ก่อน
เรียงให้เขาเท่ากันเพื่อเวลาไปจุ่มน้ำมันจะได้พอดี
นำไปเสียบไม้ปักแช่น้ำให้ยอดโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำ
ลงเลยครับ
ลงกดลงทีนี้
กดลง
อ่า
อ่า
เตะน้ำ
ให้เขาแตะแตะน้ำอ๋อให้เขาได้หายใจตรงนี้นะครับนี่ อ๋อเนี่ยฮะ แล้วก็ต้องแช่แบบนี้ไว้ประมาณสัก
คืนนึง
หนึ่งคืนค่อยไปขยับไปเรื่อยๆ
แล้วก็
ให้เขาพ้นน้ำไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
เออพอได้หนึ่งคืนเราก็เอาลงอย่างนี้ขยับตรงนี้แล้วก็
อ๋อ
คือไม่เอาลงทีเดียว
ไม่งั้นมันจะไม่แข็งแรง
ทิ้งไว้หนึ่งคืนพอยอดโผล่ก็กดน้ำลงไปอีกทำแบบนี้จนครบสามวัน
แต่ที่พามาให้คุณผู้ชมเห็นนี่คือ หนึ่งคือภูมิปัญญาสองก็คืออาจจะได้แรงบันดาลใจในการต่อยอดทำกิน
ยอดกระเฉดอ่อนๆยาวสวยกรอบอร่อยกว่ากระเฉดทั่วไป
ก่อนทำหลังทำ
นี่ครับสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือนอกจากฟองน้ำหรือว่านมสีขาวๆเขาเนี่ยจะจะเริ่มหายหายไปบ้างแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ข้อหรือว่าปล้องเขาเนี่ย
ยาวขึ้น
มันยาวขึ้นจากข้อหนึ่งจากเดิม
จากข้อเท่านี้
อ่าอ่า
ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งคืบ
ฟาร์มกระเฉดนะสั่งมาจองก็จะ
จากนั้นเด็ดใบและรากฝอยออกให้หมดก่อนนำไปส่งขาย
ตอนนี้ไวนะครับ ขายเป็นกำ
ราคาสูงกว่าผักกระเฉดทั่วไปหลายเท่าเป็นที่ต้องการของตลาด
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
มาละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาท
ว่าแต่กรอบจริงอร่อยจริงหรือเปล่า มีเมนูยั่วๆมาฝากนะครับ เริ่มด้วยยำผักกระเฉดชะลูดน้ำสันคอหมู
ยำผักกระเฉดชะลูดน้ำจ้ะ สันคอหมูด้วยนะ อืม
เป็นไงคะ
ขาดข้าวเปล่า อืมกรอบอร่อยเสียงเดียว โดนพริกโดดเข้าไปเมื่อกี้ อ่า
เมนูยอดฮิต
น้ำมัน
ผักกระเฉดชะลูดน้ำไฟแดง
อืม อยากให้ทีวีเนี่ยได้กลิ่นจังหอมมาก
ขาดไม่ได้แกงส้มกระเฉดชะลูดน้ำ
คิวกระต่ายกระต่ายใช่ไหมนั่นแหละ เนี่ย
อืม
ตามเข้าไป อืม นั่นแหละนั่นแหละกรอบไหม
กรอบมาก
อืม
เด็ดกินสดๆกับน้ำพริกก็ยังได้นะครับ ขอบคุณฟาร์มกระเฉดชะลูดน้ำกบินบุรีรีสอร์ทปราจีนบุรี กิติคุณเทวินทรานนท์ถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
สุดยอดเลยคุณ อยากจะไปตลาดเสียตอนนี้เลย <laughs> เออ
<laughs> เป็นแม่บ้านขึ้นมาทันที
เนาะ ๆ น่ากินมากเลยค่ะ
อืมค่ะ